อ่ะโอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone four Extreme นะครับผม อ่ะโอเคผมวันนี้เราก็จะมานะผมทำคลิปเปิดกล่องนะครับผมที่แข่งหนึ่งหนึ่งนะที่ผมลงแข่งหนึ่งหนึ่งได้มานะก็ ทั้งหมดยี่สิบกล่องเลยวะ ยี่สิบอ่ะ ยี่สิบสองกล่องนะตอนแรกมียี่สิบกล่องนะ ก็พี่ไม้นะผมห้ามร้องที่เป็นแชมป์โบเวสให้มาอีกสองกล่อง กิจกรรมแกนะครับผมสองกล่องนะครับผมก็ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเดี๋ยวผมจะเปิดกับแฟนผมนะคนละสิบเอ็ดกล่องคนละครึ่งใครจะคุ้มไม่คุ้มก็นั่นแหละ กล่องละห้าสิบบาทนะครับผมก็รวมนี่ก็ประมาณพันหนึ่ง กล่องนี้พันหนึ่งแต่ผมจะมาเปิดทำคลิปให้ทุกคนดูแล้วกันว่ามันได้อะไรดีๆหรือเปล่านะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผมทุกคนมา เราเปิดนอกเท้าเลยไหม ชิวๆไหมเดี๋ยวจะเปิดข้างในดีวะ เปิดในดาวดีกว่าเนาะทุกคนเนาะคนละครึ่งกับแฟนผมเดี๋ยวแฟนผมมันมา มันจะไหวหรือเปล่าแค่นั้นแหละ แต่ผมใส่ก่อนเลยมา ไปช้าๆทุกคนนะแม่งมีน้อยว่ะแต่ก็ ที่กล่องละห้าสิบบาทมันไม่ใช่แบบงอมแงมซอมแซมนะเฮ้ย นี่ครับผมข้างในก็จะเป็นของแชมป์อะไรเงี้ยนะ โอ้โหบัตรดงบัตรดันนะผมมีอะไรเงี้ยผมจะมาดูกันว่ายี่สิบกล่องเราจะได้ถาวรสักอันไหม มา ไป ฮึบรองเท้าเจ็ดวัน จังหวะนี้กล่องที่สองไป ฮึบแพ็กยาครับ กล่องที่สามโอ้โหกูซื้อกล่องละห้าสิบเนี่ยหายไปแล้วร้อยหนึ่งนะ ฮึบไปฮึบโอ้โหลูกแก้วอะไรนี้ มาทำไมอ่ะ ไปหัวร้อนละฮึบโอ้ยประดับเจ็ดวันเอามาทำไมวะ ฮะถาวรสักชิ้นนึงอะพอ ซึบโอ้โหอย่างเงืออย่างกลัวอย่างเกลือเลยวะเฮ้ย อะไรครับเนี่ยไปครับจะหมดแล้วเนี่ยไป ฮึบเฮ้ยปีกเจ็ดวันมาทำไมไม่ถาวรอ่ะพี่ โอ้ my god พึบโอ้โหสุ่มแก้วโคตรเยอะ ท้องสุ่มแก้วว่ะ ไปฮึบโอ้ สุ่มแก้วรัวๆเลยวะเฮ้ย มาอีกสามกล่องผมจะให้แฟนผมเปิดละ ฮึบอ้ากูเป็นแต่แพ็กยาเฮียให้กูต้องมาเรามีเมียแล้ววะ ต้องมาเรามีเมียแล้วจังหวะเนี้ย ไปสู้โอ้หรือว่าถาวรจะเกิด ไป สู้บัตรดันหนึ่งใบ เจริญพรนะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่แฟนผมมานั่งนะครับผม let's go
มาค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องไหนอะกล่องนี้ใช่ไหม
กล่องดำ
กล่องดำมีกี่กล่องอะ
สิบเขาเปิดไปแล้วครึ่งหนึ่งคนละครึ่งมียี่สิบสองกล่อง
เนี่ยเหรอสิบเอ็ดเหรอ
เออเหลือสิบเอ็ดกล่องคนละครึ่ง
โอเคเราก็ไปเลย
แล้วตัวเองเปิดนะคลิกหนึ่งคลิกละห้าสิบบาทอะข้าวจานหนึ่งอะ
โหทำไมมันแพงขนาดนี้
เราไม่ซื้อเราแข่งมาได้ฟรี
อ๋อเหรอ
อืม
ไป
อ่ะ <laughs> เกงเจ็ดวัน
กางเกงล็อกอะมันล็อกไว้
เจ็ดวันน่าล็อกอะ
เอาเหรอ
เออ
เอาใหม่เอาใหม่เราไปกล่องที่สองกันไปเอ่อ ticket อะไรก็ไม่รู้
บัตรเนี่ยอันนี้คืออย่างหยาบๆเลยเกลือจัดเนี่ย
hotel
มีอย่างเดียวก็คือถาวรอ่ะเอง
ไป
เฮ้ยโอ้โหกูดูถาวรออกไอ้เหี้ยเจ็ดวันนี่เจ็ดเดย์เห็นปะแหวนอันนี้แหวนเจ็ดเดย์โอ้จะรู้อ่ะ
อะไรอ่ะ ลิงแบล็กริงริงแหวนอะไรไม่เหมือนแหวนเลยไปกันต่อไป
กางเกงเจ็ดวันโอ้
ทำไมมันไม่เห็นเลยนี่วะ
ใจเย็นๆดิเฮ้ย
ไป
ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวมันหมดเดินหมด
อันนี้อะไรอ่ะ
มันจะหนักเลย
ลูกแก้ว
เออสุ่มลูกแก้วไปหกลูกสุดท้ายแล้วนะคลิกนะห้าสิบบาทนะใจเย็นดิน้องฮึบกางเกงอะไรเต็งไปในกางเกงวะ
กางเกงอะไรเยอะแยะวะไม่ไม่เต็มตู้แล้วไม่เอาแล้ว
กางเกงไม่มาสามตัวแล้ว ฮึบ
แล้วมันมันมีอะไรมั่งอ่ะ
โอ้มันก็มีพวกชุดของมันอะแต่ถ้าเป็นถาวรเราก็ได้แล้วหลักพันขึ้นถ้าได้ถาวรทีนึงก็หลักพันอะเออ
เหรอ ไป
ฮึบ
เอามาทำไมบัตร
เออเอามาทำไมเนี่ย
เหลืออีกสามลูกเอ้ยอีกสามกล่องคลิกแล้วนะ
เดี๋ยวว่านี่ดิว่าไทยตัวนี้
คืออะไรอ่ะ
โชว์ตัวไปเลยดีกว่าให้คนอื่นมาเปิดหน้านี้โชว์ไปเลยสามกล่องสุดท้ายมา
ไปเอาไป
เฮ้ยผมอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเขาจะแคปไว้เออแคปไว้หน่อยเดี๋ยวให้เต้ครับปกเอออันนี้แหละโอ้ยกูเจ๊งแล้วสอง
อันนี้เปิดได้ไหม
ได้เปิดไปดิอ่ะเปิดให้สักสิบกล่องไปอ่ะขั้นเวลาไปอ่ะ
เดี๋ยวเราขอเปิดไหนเปิดอันนึงนะ
เออเปิดไปเปิดไปเลยอ่ะ
เปิดไข่ว้าวหน่อย
เออไข่ยี่สิบบาทไข่ยี่สิบบาทไม่เป็นไร
หนึ่งสอง ปุ๊บหุย
เปิดไปเลยเปิดไปสัก
โอ้ไม่เอาแล้วเดี๋ยวเราลองเปิดสลับกัน
ฮึบอุ้ยไอ้เหี้ยเจ็ดวันอีกแล้ว
มันเหมือนแหวนตรงไหนวะ
นี่ไงมีข้างหลังไงเออข้างหลังไง
อ๋อไอ้กลมๆข้างหลัง โอ้ย
เหี้ยใครว่าไปใครว่าไปใครว่าค่าลูกไปขั้นเวลาไป
ว้า
กูเจ๊งด้วยนะไข่ว้าวอีก
ว
<laughs> ของละสิบบาท <laughs> ไอ้ของยี่สิบบาท
เอาเหรอ
ไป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 เลยเอาเขาอย่างงี้
อีกอันหนึ่งก็ได้
มีสองอันไปเลยให้มันครบเลขห้าเอาผัดดันอันนี้จะ
ทำไมมันมีแต่บัตรวะ กดช้าๆ ว้าว เข็มฉีดยาอันใหญ่ด้วย
อ่ะสุดท้ายเพื่อพ่อไป
มันมีเข็มอันใหญ่อ่ะ
เปิดเปิดไปเลยเปิดไปเลยเปิดไหนก็ได้เปิดไข่ว้าวก็ได้ฮึบมา
บัตรอะไรเยอะอันนี้เปิดได้ไหม
ไม่ได้
อันหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้กล่องเปิดนี่อันนี้เปิดได้เปิดอีกห้ากล่องไปสุดท้ายตัดคลิปจบวันนี้เราก็ได้จบที่ไข่ว้าวแล้วกันนะก็คือ
อันนี้เหรอ หูเข็มฉีดยา
ก็ถือว่าเจ๊งเรางานหยาบไม่เป็นไรแต่ของฟรีก็อย่าซีเรียสแต่ถ้าเราขายเราก็ได้เงินแต่เราเอาคลิปให้คนดูไงเผื่อคนดูอยากอยากเห็นแล้วเปิดคงเปิดไข่ไง
โอ้ ไข่ว้าว
แข่งเขาต้อง
ไข่ว้าวมันต้องมันต้องได้อะไรอ่ะ อันดีๆอ่ะ
ไข่ว้าวก็พวกเจ็ตพวกอะไรเงี้ยจริงๆกดสีเขียวก็ดูดิ
ไม่มันมีแต่บัตรอ่ะ
เออนะอันนั้นนะพวกนั้นน่ะดี
เนี่ยเหรอที่มันเป็นล็อกๆเนี่ยเหรอ
เออ อ่ะกองอีกครั้งนึงไปคลิปนี้จะได้จบสมบูรณ์ทั้งทีเจ๊งสมบูรณ์นะ <laughs>
ว้าว ไข่ว้าว
เรียบร้อยครับผมก็ประมาณนี้แหละไป
ก็ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละทุกคน ไม่มีอะไรเลย
ไข่เกลือ
มีแต่เกลือ
อ่ะโอเคทุกคนก็น่าจะเห็นกันไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็แฟนผมก็แล้วผมก็แล้วก็เกลือทั้งคู่นะครับผมก็ได้บัตรดึงอันนี้คือไข่ธรรมดานะแต่ผมได้ของวันมาพวกปีกพวกอะไรอย่างงี้ก็ไม่ซีเรียสอะไรครับผมก็เป็นเป็นของฟรีเนาะแต่ก็เราไม่อยากขายถ้าเราขายมันก็ได้ดูก็ห้าสิบบาทหกสิบบาทเจ็ดสิบบาทก็แล้วแต่คนจะขายได้เนาะแต่ถ้าผมผมจะเปิดให้ทุกคนดูแล้วกันเนาะก็ประมาณนี้แหละครับก็ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ก็สั้นๆเลยมาเปิดขายให้ทุกคนดูจบๆอ่ะโอเคผมก็คลิปนี้ก็ไม่มีละก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมกด subscribe แล้วกดกระดิ่งในช่อง Fanta TH ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ